สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ เนาะ มื้อนี้บ่าวฝั่งลาวเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย บ่าวฝั่งลาวมาเล่นนำพี่น้อง ดีใจแฮง เพิ่นมาตอนค่ำๆ ประมาณ 4 โมงกว่า เพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องเนาะ พี่น้อง แค่เพิ่นมาเล่นนำก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังกันเนาะ เฮาก็ภูมิใจหลาย เพิ่นมากับบ่าวมีสองคนพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง
น้องโชคบ่มีบ่อนนอนเลย โอ้ย
มีอยู่
ฝนตกมื้อนั้นแล้วตกแฮงแฮง
บ่อนนอนก็เปียก ด้านนอกก็บ่มีหม่องอยู่นะ
บ่ได้
เฮือนครัวกะ
กำลังสิเฮ็ดใหม่ เฮือนครัว
กำลังเฮ็ดใหม่ ซื้อสังกะสีใหม่มานะ
กำลังสิเฮ็ดใหม่เด้
เฮือนครัวมันบ่ปัญหาดอกอันนี้
มันบ่มีปัญหาดอก
บ่ได้อยู่เนาะในนี่นะ
บ่ได้จัง
บ่ได้นอนนั่นนี่
แต่ปัญหาขึ้น
ปัญหาแล้ว คือบ่อนนอนนั่นแหละ
บ่อนนอน
จะไปแก้ไขได้ไดเนาะ
แก้ไขบ่ได้ดอก
แก้ไขบ่ได้ คือ
เฮาต้อง
เออ ต้องมุงหลังใหญ่
ต้องหลังใหญ่ประกบแล้วก็แล้ว
ถ้าว่าได้มุงหลังใหญ่ แบบว่าเฮาบ่ได้ก่อหยังก็ตาม ถ้าได้มุงหลังใหญ่
มันก็บ่รั่ว
บ่รั่ว
มันก็บ่สาดใส่
อันนี้เขาเนี่ยว่าเฮาก่อขึ้นจังซี่ สังกะสีเฮามาส้นนี่นี่
อันนี้มันส้นซื่อๆ ส้นซื่อ มันก็ไหลลง มันขาด
พี่น้อง บ่มีผู้ใหญ่ใจดีซอยนะบ่ จักสองสามแผ่น
เอา
พอได้มุง
เอาสรุปแล้วเฮือนหลังนี้เป็นโมเดิร์นหรือว่าทรง
อยากเฮ็ดโม่แหละ
เนี่ยเฮ็ดคือหลัง เฮ็ดเพิ่นของเพิ่นนั่นแหละ ง่ายๆ สมมุติก็มี
เงิน
ดินเขานะ
เขาประมาณ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว ยู่จนว่า ยู่เอาแล้วผู้เดียวแล้ว
เออ เขามาเทไว้แล้ว
มาเท บ่ได้ยู่ดอก
บัดแล้วละไข่แตกสองสามมื้อ
ห้อย 3 ทุ่มบ่แล้ว เพิ่นสิยาก็ 3 ทุ่ม
บัดแล้วละไข่แตก แล้วเอิ้นซุมป้า
เอ๊ะ โชค
แน่น
โชคเอ้ย
ยืนจ้ะ ยืนบ่ยอมนั่งเลย
นั่งดึกขึ้นแล้วแหละ ยันขึ้นรถกันเพิ่น
ขาแข็งแรง
คันเวลาเฮาเอานอนนี่ห้อยคว่ำเลยเด้ ปีนตลอด อ้ายอยู่นำบ่าวมีนะ มา ฮะ โอ้ย โชคเอ้ย
สามเสาเนาะ ทางนั้นเนาะ
แม่น สามเสา
ใส่สามเสานะ
ทางนั้นแหละ
นี่ใส่สามเสา
เสา 12 ต้น
อ๋อ
สามเสา สามสี่ 12 ก็แม่นแต่ว่า
ก็งงเลยกะ งงนะเพิ่น
ก็เอ้า เฮือนหลังนี้มันสิเป็นทรงหยัง บ่แม่นโมเดิร์นบ่ มาก็บ่ได้ถามจักเทื่อ เออ
มันปัดใหญ่โพดเนาะ
มันปัดใหญ่โพด
มันออกแบบมาแบบ
หลัง <laughs> มันโพด
เอาแต่เท่านั้นเด้ สิเอาแต่ สองเสา
บาดนี้
มีบอลอยู่ก็เลยมาก่อตัวนี้
บ่มีบอลอยู่กับมาก่ออุ้ยก่อตอนนี้เฮ็ดเฮือนไฟแล้วก็อยู่ไปก่อนก็ซ้ำแล้วจักปี5 ปี10 ปีก็แล้วแต่ว่าอีกแล้วมาที่นี่เพิ่นอ้าวคนหัว
อืม
ฝนลงอ้า อ้า
ไม่คิดว่ามันจะลงมาปานนี้เนาะ
บอกคันแม่นมีเงินน่ะมุงหลังคาไว้ก็พอเนาะมันก็สิบ่เป็นหยัง
โดยแม่นแม่น
แม่น
สิว่ามุงหลังคาแล้วนะบัดนี้
หลังคา
เฮือนครัวเฮาก็ไปพู้นก็ได้มาเฮ็ดอยู่เพื่อกินก็พู้นก็ได้เฮือนครัวตัวนี้นะ
เออ
คันมีหลังคาเนาะ
แม่นเท่ากับมา
ฮุบไปฮุบไปไว้อยู่พุ่นบ่
แม่
ก็ได้กัน
มุงหลังคาเสร็จเนาะ
แต่อันนี้เฮือนครัวกลายเป็นหม้องอยู่หลัก
มองอยู่ล่ะ
ตัวเมีย
เนาะ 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 เนาะ
บางมื้อก็5 ทุ่มบ่ได้เพิ่นสินอนน่ะนอนบ่ได้
โชคดีแต่ว่าฝนบ่ตก
ฮ้อน โชคดีอยู่
บ่ หือฝนตกสิไปอยู่ไสฮะ
นอน นอนอยากเว้านำบ่
ตกหนักหนูมีหมองอยู่
นอน หำอยากเว้านำ
คนตั้งนานจะไปอยู่สายบัดนี้ลูก ฮะ
ลี่อยู่ข้างในแล้ว
ก็เจ้าสิอยู่สาย
ข้างนอกก็อยู่บ่ได้
ย่านคนนั่นแหละนี่นะ
ย้านได้เวลาฝนตกน่ะ
ตกนะ
นิ่งแข็งเลยเด้
แข้งแกเด้อยู่เจ้ะ
บ่ปากบ่ตีงเลยนะ
โอ้ยน้อยๆก็หูจักญาติ
ฮักโกย ฮักโกย โธ่เอ้ย
แห้งแล้งปีนี้บ่ทันได้บ้านกะทางใดก็แถวบ้านก็ได้สองสามคน
น้ำลงเบิดบ่แล้วเนาะ
ยาก
แม่นแต่บ่ได้เฮ็ดอยู่พี่ดอกสิเฮ็ดมื้อเฮ็ดนำอยู่บ้านพุเฮ็ดอยู่บ้านแม่พู้นละ บ่ได้
เออยามหน้าไปอยู่พุ่นบ่
แม่นอยู่จัก
บ่มีแต่ไปดำแล้วก็มา
ไปดำนาก็มา
ดำป้าไว้แล้วก็มา
ให้เขาเบิ่งบัดนี้
เออแต่สิไปนอนอยู่พุ่น
ไป แม่นสิไปย้อนนอนอยู่พุ่น
ตอนดำไปนอนพุ่น
ไปเฉพาะช่วงดำ
ประมาณเดือนเดียว
ช่องดำ
แม่น
ก็มาอยู่ที่ปกติ
บ้านกะกับเมื่อวานวานแล้วแล้วก็มาบัดดำแล้วก็เมื่อไม่เกี่ยวแล้วก็เมื่อจังซี่นั่นเด้มาอยู่ปีคือเก่า
หล่อว่ะ
เคยอยากไปนำ
อยู่น้ำแม่นี่แหละเนาะบ่ได้ไปใส่แล้วเนาะ
อยู่แต่นี่แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังหยังวะ
อืม
เปิดเฮือน
นอนเพิ่นนอนน้อยเดียวได้บัดนี้คันนอนคือลูกคนน่ะนอนเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงไข้แต่ว่าไอ้นอนน้อยหนึงคันฟ้าอู่แล้วมันตื่นโลด
อืม
กลางคืนก็พอเอาลงพอแต่เอานอนลงไปคว่ำขึ้นมาอีกแหละหลับก็คว่ำ
ฮ้อ ความกลางคืนน่ะหลับตาอยู่กับความ
โอ้ย
เออ
ปีนปืบโลด
แสดงว่าสิยากแล้วบ่ได้สิคร้านแล้วบ่
มื้อนี้ไข่แน่แต่มันครึ้มเนาะ
โดยแม่นคือ
เห็นมันคึมแล้วจังว่าเอาผ้าต่างใจน่ะ
ปกติมันแดด
อืม ยัดฝนลง
ยันฝนลง
คันเอาใส่ทั้งเทิงพัดลมปิวปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ทั้งลุ่มนี่แล้วว่า
อืม
พังๆออกไปซื่อ
ชื่อว่ามันนั่นแหละประมาณนั้นแหล้ว เฮ็ดไปเป็นชื่อ
พอดี
อยู่ไปสร้างได้นั่น
เนาะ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 
อ้า
เนาะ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 
คอยเป็นคอยไป
เนาะเนาะ
มันมีโควิดกันบ่มีโควิดยังว่าเออกันได้ติดป่าบังคับยังว่าเออพากันไปประเทศหาเงินกินน้ำใจเนาะ
อืม
มันมีโควิดนั่นแหละเออผมจะอยู่
ไปไสบ่ได้แล้วซุมื้อนี้เขาเจ้าไปอยู่กรุงเทพก็ลุงขึ้นมาเบิดแล้ว
มันรู้
แล้วยังว่ามันเป็นอันนี้มันบ่ได้ไปใส่
อืม
แต่ใน
แล้วยังว่าเออบ่แล้วง่ายเนาะ
คนในบ้านก็ยัง ติดผู้หนึ่งพุ บ้านที่ข่อยก็ ติดผู้หนึ่ง
ติดคือการอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าติดอยู่กรุงเทพคือกัน
ติดอยู่กรุงเทพคือกัน
เออก็ยังอยู่กรุงเทพ
ตลาดศรีเมือง
อืม
แต่ละเช้าเนี่ยในบ้านเอาผัวก็ยังลูกก็ยังติด
เขาบ่เป็นหยังดอก
อยากเว้านำ โอ้ย หัวแล้วบาดนี้เฮ้ย ลูกชายเจ้า
เจ้าสิเมืออยู่นำข่อยบ่
ไปบ่ ไปไหม ไปบ่
บ่ เจ้าสิเมืออยู่นำข่อยบ่
ไปบ่ ไปบ่
ไปบ่ลูก
อ้าย
ฮะ
<laughs> โอ้ย
เมืออยู่นำข่อยบ่
แต่หมอยังน้อยนะ หมอเป็นหืดนั่น
คิดว่า โอ้ย บ่เป็นตาดอกคันว่านี่ หืดนะ เป็นหืดอ่อนแอแล้ว อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว
น้อย
ตกใจหมดตอนยัง โอ้ย เอาแล้ว คิดว่า โอ้ย มันสิใหญ่ มันสิอันนั้นบ่ได้ คิดนะ
เก่ง
ลูกแข็งแฮงอยู่เด้ แต่บ่กี่เดือน
แข็งแฮงแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
บ่กี่เดือนคว่ำแล้ว
เริ่มคว่ำ
อย่าบอกว่า
2 เดือนกว่านั่น
ขวบ
2 เดือนกว่าเริ่มคว่ำแล้ว
นี่มัน เออ ซุมื้อนี้เด็กน้อยมันนั่นไวเด้
พัฒนาบ่
บ่ฮอดปีก็ย่าง
กินนมหยัง
แม่
กินนมแม่
ปกติเด้ เสริมบ่
บ่ดูดพอดี
นม
บ่เฮ็ด
เอาใส่ให้ก็ยังได้บีบให้กิน
นมบ่กิน
มันบ่ดูดพอดี นมเสริมก็มีแต่บ่กิน ซื้อมา
ซื้อมาแต่ตอนเกิดนะ นมบ่กิน บ่ยอมกิน น้ำก็บ่กินนะ คันบ่บีบใช่นะ
ก็บ่บีบใส่ก็บ่ดูดเด็ดขาด นมดูด
บ่อยากเสียเงินบ่วะ สงสัยบ่อยากเสียเงินอยู่
นี่แหละ ฮู้จักความ
บ่อยากเสียเงิน
เห็นพ่อแม่ทุกข์แล้วบ่อยากเสียเงิน
เห็นพ่อแม่ทุกข์
สงสัยอยู่ แม่ทุกข์แล้วบ่อยากเสียเงินบ่ครับ
ถ้าลูกแต่ละคนนี่บ่กินนมแม่ กินแต่นมป๋อง เพิ่นน่ะกินนมแม่ เออ มาแปลกเนาะนี่ว่ะ
ว่าสงสัยอยากเมืออยู่โนนสูงแหล้วนี่นะ
จ้องคักอันนี้ นั่น บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเลย จ้องอะไรจนบ่กระพาบตาเลย จ้องตาเลยเราได้ ไปเบิ่งว่าสู้หน้าขนาด
เมือบ่ ฮะ
เป็นเมือพุ่นบ่ได้กินนมแม่นะบาดนี้
เป็นแขวแล้วก็ปกติ เป็นแขว
มีอยู่ในนึงข้างในนี่
มีนิดนึง
ถ้าคนที่เป็นหนักเห็นบ่ บ่เพดาน
ยาบ่สำคัญดอกอันนี้
เรียบร้อยคือกันอีกเนาะ
บ่ ยามัน
ยามันนั่นเนี่ย อยู่เย็น
แถวนี้ก็ย่างบ่ได้
บ่ เว้าเถิงทางในก็ตก ก็ตกแต่ยามกลางเว็นสักกะไคเนาะ ไปตกสักยามกลางคืนน่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอน
บ่
ผัดหัวได้บัดนี้
หัว เขาเจ้ายิงจากนั้นใด เขายิงน็อตนั่น
ลงมาก็ซ้ำมา
<laughs> โถ จากนั้นใดว่า โอ้ยว่ะ ตอนหลับ
คล้ายๆว่านอนอยู่ในสวนน้ำไปเลย
แม่น
เวลาเฮ็ดเฮือนใหญ่ต้องหาช่างดีๆ
แม่น หาช่างดีๆ แม่นความบ่มี
หัวต้องใช้หมอง
เฮือนก็เฮ็ดใหม่แล้วยังหัว
หัวบ่
ของเจ้าหัวบ่ใหม่นะ บ่นะ
ยังว่าใส่เพดานบ่ได้
ใส่บ่ได้นะ ใส่มันก็สิเปื่อย เปื่อยมันเพดาน
ทรงโมเดิร์นกันแล้วนะก็สิ
หัวเนาะ มันคือหัวเนาะ
เขามุงบ่เป็น ถ้าช่างเขาอันผู้ชำนาญน่ะ มุงบ่ได้หัวนะ
อันนี้ฝนตกเทื่อแรกก็ว่าฮู้ว่า เอ้า
แดดมันแฮง มันออกอยู่ เอามันหม่องละดอกสองดอก
แม่น เห็นเขาเอา เฮ้อ เห็ดปวกออกแล้วบ่วะ แดดคือออกว่าเห็ดปวกวะ
ลงแต่เฮือนหลังเดียว ของไผ
ฮอดยามมันละแดดมันก็ออก แต่ออกบ่หลาย
แม่น แต่ฝนตกนี่ออกหลายเลยเนาะ
ถ้าแม่นว่าฝนตก
โอ้ย ระเบิดป่าเห็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เนาะ เนาะ เนาะ
อันบ่อนทางใดที่ฝนตก อันดินสุ่มนะมันออกหลาย
ในช่วงนั้นบ้านอิหยังเจ้าว่านะ มันหินกองบ่ บ่แม่นว่าอิหยัง หินกองนะออกหลาย ช่วงนั้นเขาเอามาขายนะ
ทางบ้านหินกอง
เห็ดละโงก เห็ดปวก
ในบ้านนี่เขามีผู้สาวอยู่พุ้น เขาจะไป เขาจะได้เห็ดละโงกเห็ดปวกมาขาย
ช่วงแม่นกล้าเขาจะพอดำนะบ่จังเนาะ
อุ้ย เขาดำเลยจังมัน
ดำอันนี้ ดำ คนดำได้
แต่ยังน้อยๆ นะ ขาวกว่า
ขาว บาดนี้ดำ เอาดำ เอาดำเข้าแล้ว
มาแล้วมันสิดำเข้ม
ดำ
ได้แนวพอ มาโชค อาย
แนวไปแล้วแนวไปเองมาโดดละ
อีหยัง
สิตกสิบ่ตก ลุ้นอยู่ไปตก 3 เมตรตรงนี้นี่ก็ได้
เออ ปอกแปก ปอกแปกเอา
ตกแล้วก็ห้อย
สิตกเนาะ
ป้าเราเป็นคนพัฒนาจักคือ
แม่น
มันเป็นป่าเบิดเลยแม่นบ่แถวนี้
ป่าหลาย
ป่า บ่มันป่านั่นเดียวนี่ไปหันไปนาเขาเจ้าเด้นั่น นา ไปซอดไปหันนี่ก็เป็นนาอีก นาสนะเพิ่นเด้
แต่ว่าเป็นดอน
นาสนะพังไปอีก
เป็นดอนขันนา
นาเป็นดอน เป็นดอน เป็นขัน ขัน
เออ สนะมาไปถ่ายคลิปอยู่แถวนั้นบ่
แม่น โดย นาเพิ่นต่อกันแล้ว ไอ้น้องกันแล้วกับเพิ่นนี่
หิวน้ำบ่ลูก
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี